เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ลานวิถีไทย บริเวณหน้าพระที่นั่งจันทรพิศาล พระนารายณ์ราชนิเวศน์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ร่วมให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์มาลิณี จุโฑปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ในฐานะประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ รวมทั้งอธิการบดี ผู้แทนผู้บริหาร คณาจารย์ และนักศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ และภาคีเครือข่ายมหาวิทยาลัยจากต่างประเทศ ในโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมสำรับกับข้าวสามบุรี ซึ่งเป็นกิจกรรมแรกของงาน The 1st Rajabhat University Network Exchange 2025 หรือ RUNEX 2025 โดยมีเมนูอาหารที่นำมาจัดสำรับกับข้าวแบบขันโตกชาววัง เป็นผลงานที่เกิดจากงานวิจัยของคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อาทิเช่นข้าวสวยและยำผักกูด จากศูนย์ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบาย มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี แกงเลียงผักหวานป่า ปลาแห้ง ไข่มดแดง จากบ้านหมอจังหวัดสระบุรี น้ำพริกเผาผักสด แคบหมูไร้มัน จากชุมชนบ้านหลุมข้าว ผู้วิจัยอาจารย์ดร.ดวงพรไม้ประเสริฐ และอาจารย์ดร.สจีวรรณปราศรี ปลาช่อนแดดเดียวแม่ลา จังหวัดสิงห์บุรี ผู้วิจัยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุกัญญาพยุงศิลป์ มีกรอบโบราณ ครัวบ้านท้ายไล ผู้วิจัยอาจารย์สนธยาสุขอิ่ม อาจารย์ดร.พงศธรไพจิตร และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิธิชยาใจเย็น แตงโมปลาแห้ง ผู้วิจัยรองศาสตราจารย์ดร.ดวงใจบุญกุศล น้ำผักวอเตอร์เคสผสมน้ำผลไม้รวม ผู้วิจัยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภราดรงามดี พร้อมกับรับชมชุดการแสดงจากกลุ่มวัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี และการแสดงลิเกของกลุ่มเยาวชนคนลพบุรี ปิดท้ายด้วยการชมประวัติศาสตร์จินตนาการ ซึ่งจัดโดยเทศบาลเมืองเขาสามยอด